Thank <laughs> you. ดีค่ะทุกคนขเขาจะเข้าใจให้หน่อยขอเขาจะเข้าใจให้หน่อยขอญาตทาหน้าให้มันเยิ้มๆก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้คือตากแดดฉ่ามากเลยวันนี้ได้ตากแดดมาฉ่ามากคะ่ะทุกคนไปตากแดดตากลมมาก็ต้องบำรุงกันหน่อยบำรุงดูแลผิวพรรณกันนิดนึงนะคะ บำรุงดูแลผิวพรรณกันนิดนึงอืมแป๊บนึงนะคะหวีไปไหนหมดหวีไปไหนหมดขอเจ้าขอใจให้หน่อยนะคะขอสักหนึ่งหมื่นใจคะ่ะทุกคนขอสักหนึ่งหมื่นใจไป นี่รอเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องป้องปายอุ้ยขอบคุณหมวกค่ะหมวกมาแล้วเขาจะเข้าใจปลายคนแล้วก็มาเดี๋ยวมาคุยกันมาคุยกันไ <c oughs> ลฟพร้อมกันกับอาจารย์สมปองเลยคนละช่องค่ะคนละช่องกัน คุยเรื่องพระเรื่องสงเรื่องอะไรเรื่องไปเรื่อยค่ะเรื่องวิถีชีวิตตามตามภาษาของของเราของคนธรรมาหากินเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรหลักมึงก็พิมพ์มาสิมาว่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นกูจะรู้เหรอเกิดอะไรขึ้นหละ่ะมึงก็พิมพ์มาสิมาว่าถามเกิดอะไรขึ้นกูจะตอบมึงยังไงถูกละ่ะ เกิดอะไรละ่ะอะไรขึ้นอะไรเกิดละ่ะหูผูจะรู้ไหมละ่ะเออมึงไม่บอกกูจะรู้ไหมละ่ะเออ อืมเนี่ยหน้าชำ้ำจะนอนแล้วเหลอยังค่ะวันนี้อาบน้ำเร็ววันนี้อาบน้ำเร็วเพราะว่าแดดทั้งวันเลยอะ่ะก็เลยแบบพอกครีมหน่อยวันนี้ไปลุยแดดมาขอจอให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีขอบคุณสองหมื่นใจชีบำรุงใช่ค่ะนิดหนึ่งสักนิดเพื่อความสวยงาม ข้ะแล้วขอบคุณค่ะข้อไปเลยทุกคนข้อเจ้าข้อใจไปื <c oughs> <c oughs> คนบอกยายชมว่าแพรลี่สวย <c oughs> เดี๋ยวไปเอาอันนี้มามาหวีผมก,ก่อน ถามอีกแล้วถามอีกแล้น้องฟอดไปไหนถามอีกแล้ว,ไไลวเวลากูบอกให้ไปกดติดตามเสือกไม่ไปกดติดตามแต่เวลาเห็นกูไลค์เนี่ยจะต้องเสือกถามตลอดใช้ชีวิตแบบงงๆนะพวกมึงเนี่ย อืมจริงนะทุกคนใช่ปะ่ะเวลาบอกให้ไปกดติดตามอะ่ะไม่ค่อยจะไปกดละเออม,มีคนบอกว่ายายบอกว่าเวลาเวลาพี่แพรรี่ไปทํางานพี่แพรรี่จะแต่งหญิงพรุ่งนี้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโหนนะครับพรุ่งนี้มีมีไปโหน น่าจะเขาน่าจะคุยกันต่อเรื่องประเด็นเรื่องพระเรื่องอะไรซึ่งมันยังมันยังมีประเด็นต่อที่นี้ก็จะจะไปโหนนะคะ <c oughs> ฝากด้วยฝากด้วยฝากฝากดูด้วยแต่ยังไม่รู้นะว่าประเด็นอะไรยังไงเออเดี๋ยวกูเอาไอ้ไนี่ลงก่อนเออเนี่ยเนี่ยเจ๊หนงไงเนี่ยไปไปอืมไปไปเจ๊หงเจ๊หงึหงอะไรไปเลย เย้เย้รอรับชมรอดเลยค่ะวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในโหนค่ะอืมแต่ไม่รู้ว่าประเด็นอะไรนะยังไม่รู้นะเขาไม่ได้แจ้งเขาแค่ okay, ขอคิวเขาแค่ขอคิวก็ต้องไปนะพุ่งประเด็นสังคมต้องช่วยกันพูดค่ะช่วยกันพูดช่วยกันติเพื่อกอ่อไม่ใช่ติเพื่อทําลายนะคะติเพื่อกอ่อเพื่อติด้วยด้วยความหวังดีปรารถนาดีที่พูดเนี่ยหลายๆเรื่องที่พูดหวังดี อยากให้จัสจนามันดีขึ้นอะไรขึ้นนะอยากให้จัสจนามันดีขึ้นมันได้รับการปกป้องดูแลในทางที่ดีให้ชาวพุทธมีส่วนในการช่วยกันสอดส่องช่วยกันเป็นหูเป็นตาอืมไม่ใช่ว่าเห็นอะไรไม่ดีไม่ไม่งามก็ช่วยกันปกปิดไม่เอาแบบน,นี้ไม่ไหวคะ่ะเออ ทาพิมอ,อะไรพิมทาผิวค่ะพิมทาผิวพิมทาผิวค่ะงงอนะ่ะใจยังคงศรัทธาในพระพุทธศาสนาวันนี้เดิฉันก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเอาจริงๆต่อให้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะเอาจริงๆเลยต่อให้มันมีเรื่องการประพฤติตัวไม่ดีของพระเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้คนพุทธส่วนใหญ่มีความรู้สึกศรัทธาถดถอยหรือน้อยลงจากศาสนานะคือคนพุทธอะ่ะด้วยความที่เราบรรพบุรุษลากเง่าสกาดเราอะนับถือพุทธศาสนามายังไงใจมันก็ส่วนหนึ่งยังไงมันก็อย่างลงในพุทธศาสนานั่นแหละเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของบรรพบุรุษเราปู่ย่าตายายเรา นับถือกันมาศรัทธากันมาลึกๆอะ่ะต่อให้พระทําตัวไม่ดีเราก็ยังศรัทธาในตัวพุทธศาสนานั่นแหละตัวหลักธรรมคาสอนนั่นแหละเพราะพุทธศาสนาที่แท้จริงมันคือวิถีชีวิตของผู้คนเข้าใจไหมต่อให้เรารู้สึกเอื่อมละอากับพระแต่ใจหนึ่งเราก็ยังอยากยังอยากเข้าวัดอะ่ะไม่ว่าจะเข้าด้วยความตะขิดตะขวงใจหรืออะไรเพราะยังไงศาสนามันก็คือบุญญาเขตของเรา มันก็คือที่ศรัทธาของเราเข้าใจไหมเพราะศาสนาที่ใช้จริงมันคือวิถีชีวิตเพียงแต่ว่าอันที่น่าเป็นห่วงก็คือคนน่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้หมดศรัทธาต่อตัอตวศาสนาหรอกแต่เขาจะหมดศรัทธาต,ต่อตัวนักบวชไอ้ที่มันน่าห่วงน่ากลัวก็คือเหล่านักบวชนั่นแหละท่านจะอยู่ลําบากในอนาคตการข้างหน้าดิฉันเคยเตือนแล้วเตือนแล้ว,เต,ลวเตือนอีกแต่ก็ไม่ได้นําพานะคะเหมือนพยายามสีซอให้ควายฟังอะ่ะ ดิฉันไม่ได้บอกว่าพระเป็นควายนะแต่มันเปรียบสํานวนเปรียบเทียบเหมือนเราพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้นํำพาหรอกเขาก็ไม่ฟังหรอกเพราะพระอยู่ในฐานะที่มันมีทั้งยศตําแหน่งมีทั้งปัจจัยลาบปัจจัยเงินทองเขาไม่ฟังเสียงเราหรอกไม่ฟังเสียงเตือนเราหรอกเขาฟังแต่เสียงอวยเสียงชมเสียงเยินยอเสียงสรรเสริญเขาไม่ฟังเสียงติเสียงเตือนเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังดิฉันหรอก ดิฉันนะพยายามเตือนบอกว่าพวกท่าน่ะจะอยู่ลําบากนะในอนาคตถ้าท่านยินดีกับการที่ท่านทุกวันนี้คือบทบาทพระมันน้อยลงเต็มทีแล้วพระส่วนใหญ่นะที่พึงใจพอใจกันอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยบทบาทอยู่แค่ในฐานะของผู้ประกอบพิธีกรรมรับจ้างประกอบพิธีกรรมคือรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดฉันยังต้องรับจ้างนะเพราะว่าใส่ซอง รับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดรับจ้างไปทำพิธีกรรมแค่นั้นเลยพระไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้เผยแผ่ศาสนาให้หลักธรรมคำสอนไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จริงที่คนจะนึกถึงเพราะคนมองว่านี่คือ ครูบาอาจารย์ครูอุปชาอาจารย์จะมีอยู่บ้างก็เป็นพระนอกกระแสเป็นพระที่ท่านสายปฏิบัติวัดปา่าวัดอะไรไปที่ท่านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของท่านที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าไปหาเพราะคิดว่าเนี่ยคือครูบาอาจารย์ค,ค,คือคือครุภาษาภาษาภาษาบาลีทั้งหมดคือครุคือผู้นำทางจิตวิญญ,ญาณ มีแต่เหลือน้อยแต่พระส่วนใหญ่เนี่ยเจ็ดสิบปดิบซพึงใจที่จะอยู่ในฐานะเหมือนคนรับจ้างประกอบพิธีกรรมเข้าใจไหมมีคุณค่าแค่พอมองว่าแล้วพอใจด้วยนะพระก็พอใจเวลาที่แบบเออชาวบ้านเชิญไปสวดไปนั่งสวดนั่งปลุกนั่งเสกนั่งอะไรอะไรอเงี้ยชอบเพราะว่ามันง่ายดีถ้าให้สอน่ะมันยากพระก็เลยติดนิสัยสันดานที่จะไม่ ศึกษาทำให้มันลึกซึ้งแล้วเอามาเผยแผ่มาเทศมาบอกมาสอนแล้วก็ไม่ไม,ไม่ไม่อย่างลงสู่การปฏิบัติเพราะเข้าใจและรู้สึกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องศึกษาศึกษาก็ไม่จำเป็นไม่ต้องปฏิบัติเพราะปฏิบัติก็ไม่จำเป็นเพราะทุกวันนี้เวลาได้เงินได้ทองได้มาจากการสวดและการทำพิธีกรรมอย่างเดียวพระก็เลยยินดีพอใจกับการสวดบวชเข้าไปก็ เตรียมสวดถ้าสวดมนได้ก็สบายมีมนสวดมนตได้สบาย,บายติดอุปนิสัยในการที่จะไม่ศึกษาทรรให้ลึกซึ้งเพื่อเอามาบอกมากล่าวมาสอนแต่เน้นว่าขออยู่ในหน้าที่สวดเพราะสวดแล้วได้เงินแต่สอนบางทีไม่ได้นะไม่ได้ได้น้อยได้ยากแต่สวดได้ง่ายยิ่งทำยิ่งเป็นเจ้าเจ้าพิธีทำพิธีกรรมได้เยอะ ยิ่งยิ่งยิ่งดีบางอย่างทุเลศทุลังก็ทำหลายเรื่องเป็นเรื่องทุเลศทุลังก็ทำเช่นไปเอาดีทางด้านโหราศาสตร์ไปเอาดีทางด้านสยศาสตร์ก็เอาไม่ว่าจะเจมิมมือเจิมกับเป้าเจมิมอ่ผาผากเจมิมอะไรที่มันไม่ต้องเป็นการสอนทำแต่มันได้เงินง่ายๆเก็บค่าครูเอาเก็บค่าครู พอใจเป็นเหมือนคนที่รับจ้างทําพิธีกรรมและได้ตังก็เลยไม่ได้มีคุณค่าในฐานะที่เป็นคุรุเป็นครูอาจารย์ชาวบ้านศรัทธาก็ศรัทธาแบบฉาบฉวยศรัทธาพระเพราะเห็นว่าพระรูปนี้ขลังศักดิ์สิทธิธ์ทำพิธีกรรมให้ได้ก็เข้าไปหาและเข้าไปไปนับดูได้เลยพระที่เข้าเข้า,เข,าเข้ากันไปอ่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วก็เบื่อและเป็นศรัทธาเบื่อง่าย คนพูดเดี๋ยวนี้ศรัทธ,ธาพระก็เหมือนศรัทธ,ธาผัวที่บ้านนั่นแหละศรัทธ,ธาพระเหมือนศรัทธ,ธาผัวที่บ้านคืออะไรก็คือแรกๆก็ดีหลังหลัก็เริ่มเบื่อละเบื่อง่ายไหนเร็วศรัทธ,ธาพระเหมือนศรัทธ,ธาผัวที่บ้านน่ะแรกๆกก็ดูตื่นเต้น เข้าไปหาเออเจิมนั่นเจิมนี่ลองทําอันนั้นทํานี้พอทําแล้วมันไม่ได้ผลพอทําแล้วมันไม่ได้ผลพอทําแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันขัดกับคําสอนไงเข้าใจไหมมันไม่ได้เกิดผลเข้าไปหาแล้วมันก็ไม่เด้รวยจริงหวยก็ไม่ถูกเลขก็ไม่ได้มันก็เบื่อแล้วมันก็อยากไปหาวัดใหม่หาพระรูปใหม่ศรัทธาหาวัดใหม่ศรัทธาซึ่งมันจะต่างจากวัดที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนธรรมะนะ ลูกศิษย์นับถือครั้งเดียวบางทีนับถือจนตายไม่เปลี่ยนเลยเพราะสัตานแน่วแน่ในคำสอนที่พระอาจารย์รูปนั้น,น,นท่านให้และตัวท่านเองก็เป็นวิถีของวิถีเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติสอนด้วยปฏิบัติด,ด้วยลูกศิษย์ลูกหาถวายตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ศรัทธาจนตายบางทีศรัทธาจนาครูบาอาจารย์รูปนั้นมรณภาพไปเลยก็ศรัทธาอย่างยาวนานมันไม่เหมือนศรัทธาแบบศรัทธาผัวคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันศรัทธาพระเหมือนมันศรัทธาผัวคือมันศรัทธาแป๊บเดียว ชะตาแป๊บเดียวเข้าไปแล้วเดี๋ยวพอไม่ได้อย่างที่มันอยากได้มันก็หนีแล้วมันก็เพ่นแนบเดี๋ยววัดไหนดีวัดไหนดังวัดไหนดาราเข้าไปอินฟูเข้าไปเดินเข้าไปตามกันแห่แหนกันเข้าไปศาสนาไม่ได้ศาส,สนาไม่ได้ยั่งยืนและอยู่ได้เพราะความตัดทาแบบนี้และดิฉันก็เตือนพ้ามาตลอดว่าท่านอย่าย,ยินดีนะท่านอย่ายเห็นดีเห็นงามกับการที่ท่านได้อยู่แค่ในฐานะของคนที่ทําพิธีกรรมให้คา,ารวะนะเพราะ เขาให้ค่าคุณค่าท่านต่ำมากท่านอย่าไปยินดีกับการที่ท่านอยู่ในฐานนะแค่เป็นผู้รับจ้างทำพิธีกรรมแล้วได้ปัจจัยเงินทองนะเพราะว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าอ่ะพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราประพฤติรมบำเพ็ญธรรมหรือสอนธรรมเพื่อสิ่งเหล่านี้แค่นี้ไม่ใช่ความเป็นพิสูจน์ของท่านมันมีคุณค่าอเนกอนันต์นานมากกว่านี้ท่านอยู่ใน ผ้าเหลืองธงชัยของพระอรหันต์ท่านเป็นแบบอย่างวิถีของการปฏิบัติท่านมีหน้าที่เหมือนหมอที่มีหน้าที่ดึงลูกศรจากจิตใจของคนที่มันปักอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนลูกศรคือความทุกข์ท่านคือหมอท่านคือท่านเปรียบ,บเสมือนหมอความเป็นภระของท่านมันสูงส่งมีคุณค่าท่านอยู่ในฐานะของคนที่เยียวยาความทุกข์ทางจิตใจของคน แต่ท่านไม่ไม่ยินดีในความเป็นหมอท่านไม่ยินดีในฐานะของผู้ชุบชูจิตใจคนท่านยินดีในฐานะของแค่เซลแมนน่ะท่านอยากเป็นเซลแมนอยากขายของอยากะจขายสินค้าอยากรับจ้างเป็นผู้รับจ้างไม่ไม่ยินดีในฐานะของความเป็นครูและพอมเกิดศรัทธาแบบนี้นะวิกฤตศรัทธาแบบนี้ปุ๊บ คนเขายังศรัทธาในตัวศาสนาเหมือนเดิมถ้าเป็นดิฉันนะแต่ดิฉันจะศรัทธาพวกท่านน่ะน้อยลงและพวกท่านจะอยู่ลําบากท่านไม่ต้องกลัวนะว่าศาสนามันจะเสื่อมเพราะพฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ดีเหล่านี้ศาสนายังอยู่ค่ะทุกวันนี้คนศึกษาคําสอนได้โดยที่ไม่ต้องผ่านพิสูจหรือพระเนี่ยมันคือวิกฤตแล้วถ้าไม่ต้องแปลกใจว่าทําไมคนเขาถึงไปฟังคนแบบ อาจารย์เบียตื่นทาไปฟังคนแบบอาจารย์สุจินไปฟังคนแบบแม่กิกมยุลินเพราะเขานับถือคา,า,ารวาสมุนีเหล่านี้มากกว่าพระเพราะว่าคา,า,ารวาสมุนีบางคนเขาสอนธรรมแบบเด็ดขาดตรงไปตรงมาเขากล้าเอาธรรมที่พวกท่านพยายามปกปิดไว้อะเขา้าใจไหมเหมือนท่านพยายามเอาฝ่ามือปิดพระจันทนระ์ะพระหลายรูปมันพยายามทําตัวแบบเหมือนคนที่เอามือปิดพระจันทนระ์น่ะ มันคิดว่าฝ่ามือมันจะปิดรัศมีความสว่างของพระธรรมเอ้ยของพระจันท์ได้มันเหมือนมันพยายามปิดพระธรรมแต่มันปิดไม่ได้แต่ภาพหลายรูปมันพยายามจะทําแบบนี้คือมันพยายามเอาฝ่ามือมันปิดแสงสว่างแห่งพระจันทร์พยายามเอาตัวมันบังพระธรรมไม่ให้คารวะรู้ธรรมเข้าถึงธรรมเพราะว่าถ้าคารวะรู้ธรรมเข้าถึงธรรมปุ๊บ คารวะจะไม่ส่งเสริมและจะไม่ซับพอร์ตพระในทางที่มันผิดทําผิดวินัยมันก็จึงทํายังไงก็ได้ไม่ต้องให้คารวะรู้ธรรมศึกษาธรรมเนี่ยคารวะหลายคนเขาจึงตื่นตื่นปุ๊บเขาจึงเลือกที่จะเข้าหาคารวะมุนีท่านอื่นๆที่ไม่ต้องเป็นพระแต่เป็นคา,าวาะมุนีเป็นลัตนาอุบาสกลัตนาอุบาสิกาที่เป็นคารวะเหมือนกันแต่บอกทมสอนทมได้ แล้วพอมีคนเหล่านี้เกิดขึ้นโอ้โหเกิดยังไงพวกท่านก็เดือดร้อนที่พวกท่านไม่พอใจเขาเพ่งเล็งโทษเขาส่วนหนึ่งนะก็เพราะว่าอะไรเพราะท่านเห็นว่าลาบสักการะท่านเสื่อมไปคนให้ความศรัทธาคารวะด,ด้วยกันมากกว่าศรัทธาพระความศรัทธาที่ท่านเคยเคยกลุ่มเอาไว้ว่าเอ้ย พิสุบริษัทคืออันอันดับหนึ่งนัมบวันคนต้องศรัทธาพระกลายเป็นว่ายุควันนี้กลับกันเลยคนให้ความสำคัญกับพระน้อยกว่าคารวสมุนีบางคนคนศรัทธาคารวสบางคนมากกว่าศรัทธาพระด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ให้ความเชื่อมั่นไงเพราะเขารู้ไงเขาตื่นเขารู้ไงว่าท่านไม่ยกไม่ได้สอนสิ่งที่มันเป็นธรรมเขาก็หันหลังให้ท่านท่านก็อยู่ลำบาก ไม่ต้องกลัวว่าศาสนาจะเสื่อมศาส,สนาไม่เสื่อมแต่เวลาที่มันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยมีข่าวแบบเนี้ยคนที่ตกอยู่ในที่นำ่รลาบากค,คือพวกนักบวชที่ไม่ซื่อตรงต่อพระธรรมทําไมคนถึงเริ่มคิดเรื่องการทําบุญที่อื่นมากกว่าทําบุญกับพระเพราะอะไรเพราะเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้แหละเขาเริ่มมองว่าพระไม่ใช่บุญญาเขตของเขา ปัจจัยที่เขาถวายให้พระมอบให้พระมันไม่ได้ถูกนําไปใช้ในทางที่มันเป็นกุศลหรือมันไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์เขาก็จึงเบื่อหน่ายการให้ทานหรือการทำบุญกับนักบวชเพราะนักบวชไม่เป็นแบบอย่างไม่อยู่ในฐานะที่เขาจะไว้ใจเชื่อใจเขาก็เลยตั้งสังคมยุคนี้เขาก็เลยตั้งคำถามว่า เฮ้ hey, ทำไมไม่ไปทำบุญให้โรงพยาบาลทำไมไม่ไปทำบุญให้เด็กกำพร้าทำไมไม่ไปทำบุญให้หมาจรจัดแมวจอนจัดมันเริ่มต้นมาจากความเบื่อหน่ายในพฤติกรรมซ้ำซากของนักบวชที่ไม่เป็นแบบอย่างศาสนาลำบากไหมไม่ลำบากคนที่ลำบากคือนักบวชลำบากแน่นอนคนไม่อยากทำบุญกับพวกท่านคนไม่อยากฟังธรรมจากพวกท่านคนไม่อยากกราบไหว้บูชาพวกท่าน คนหันไปศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้นศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้นหันไปปฏิบัติด,ด้วยตัวเองมากขึ้นหันไปหาคารวาสมุนีท่านอื่นๆมากขึ้นหันไปทําบุญกับบุญญาเขตอื่นๆมากขึ้นที่ไม่ใช่พระไม่ใช่วัดปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งหมดมาจากไหนมาจากพฤติกรรมอันน่ารังเกียบของพวกท่านที่พวกท่านทา ถ้าพวกท่านยังไม่รู้รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวอยู่ก็จะเป็นแบบนี้แหละศาส,สนาไม่ลำบากค่ะศาส,สนาไม่ลำบากค่ะพระธรรมยังอยู่ยังม,ยงมียังมีอุบาสกอุบาสิกาอีกจำนวนเยอะมากที่เขาใฝ่รู้ในธรรมและพร้อมที่จะปกป้องพระศาสนธรรมคำสอนแต่เขาไม่พร้อมที่จะปกป้องพวกท่านนะ ดูดิภาพผู้ใหญ่แต่ละรูปเวลามีคดีแบบนี้มีลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่มาปกป้องไหมไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงคือพวกท่านมีวิถีความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ยึดโยงกับคารวะาญาติโยมเลยท่านดูยิ่งใหญ่มากเวลาท่านอยู่กับพวกท่านเองอยู่ในคณะสงฆ์เองท่านยิ่งใหญ่มากแต่ไปถามชาวบ้านชาวบ้านร้านตลาดใกล้วัดสิว่าเขาศรัทธาท่านไหมให้เขาลองพูดเรื่องวัดปฏิบัติตท่านสิ ว่าท่านมีวัดปฏิบัติดีไหมไม่มีเลยค่ะน้อยมากยกเว้นที่ท่านบางรูปที่ท่านดีจริงๆมีเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไงยินดีกับวิถีชีวิตที่ไม่ได้ยึดโยงกับกับคารวาสกับชาวบ้านไม่ได้บําเพ็ญตนเพื่อหิตายะสุขายะพะหูชนะฮิตายะพะหูชนะสุขายะเพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อความสุขของชนหมู่มากครับพระพุทธเจ้าบอกใช่ไหม จะละถะพิเคเวย์จงเที่ยวไปเพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อประโยชน์สุขของชนหมู่มากแต่ไม่ใช่เลยไม่สนท่านก็ไม่แคร์ชาวบ้านไม่เห็นหัวชาวบ้านตาดำๆที่ไม่มีทรัพย์อยู่ข้างวัดข้างท่านเคยออกไปดูไหมดิฉันนะ่ะพูดบ่อยัแต่ตอนนี้เคยออกไปดูบ้างไหมวัดแต่ใหญ่โตแต่เคยเดินไปหลังวัดไหมว่าชุมชนหลังวัดที่เขาอยู่เขาแออัดกันขนาดไหนตอนที่ญาติโยมติดโควิดติดอะไรกันพวกท่านสบายอยู่ในกุฏิรอดปลอดภัย แต่ชาวบ้านนอนตายข้างถนนเนี่ยท่านเคยออกไปดูไม่ความทุกข์ยากคิดว่าจะทําอะไรเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลชาวบ้านที่เขาทุกข์ยากขินใจไหมไม่แต่ที่ทํามีไหมมีเนี่ยเออท่านก็ต้องตื่นท่านก็ต้องตื่นแต่ถ้าท่านไม่ตื่นก็สุดแล้วแต่ท่านคะ่ะ ท่านจะตื่นเลยไม่ตื่นก็สุดแล้วแต่ท่านเพราะว่าดิฉันจะขายของและดิฉันขี้เกียจพูดให้พวกท่านฟังเพราะว่าพูดให้พวกท่านฟังดิฉันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีแต่ถ้าดิฉันขายของดิฉันก็ได้ตังค์บ้างกดตะก้าก่อนค่ะเดี๋ยวพูดต่อกดตะก้าก่อนเลยห้าพันคนเดเร็วพูดต่อเข้าช่วงโฆจณนาตะก้าเต็มปุ๊บเดี๋ยวคุยต่อเลยกดตะก้าค่ะขอสิบบ้านสุดท้ายขอสิบบ้านก่อนเลยขอสิบบ้านถ้าอยากให้พูดต่อถ้าไม่กดตะก้า